บัดนี้เป็นครั้งที่ ห้าสิบหก ตรงกับวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านางสาว ratchadaporn ทวยทุย ขอเปล่งวาจาสาธยาย พุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิ อันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā โหนติ ภะคะวันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยานุนะมะยัมปิเยนะ ภะคะวาเตนุปะสังกะเมยามะ อุปสังกะมิตวา ภะคะวะโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติ อาทะโคตาเทวตาเสยถาปินามะภาราปุริโสสัมมัชชิตังวาพาหังปัสสาระยะปัสสาริตังวาพาหังสมิเชยะ เอวะเมวะสุทาเวเสสุ เทเวสุอันตราหิตาภะคะวะโตปุระโตปาตุระหังสุ อาทะโคตาเทวตาภะคะวันตัง อภิวาเทตวาเอกมันตังอาทังสุ เอกมันตังทิตาโกเอกาเทวตาภะคะวะโตสันติเกเอมังคาทังอาภาสิ มหาสมายโยปวานัสสมิงเทวากายา สมาคตาอาคตมหาอิมังธรรมสมายังคคิตาเยวะอารับอปาราชิตะสังคันติ อาทะโคอปาราเทวตาภะคะวะโตสันติเกเอมังคาทังอาภาสิ ตตาราภิกขโวสมาหะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมังกังสุสาราทีวะเนตานิคาเหตวะอิทิยานิรักขันติ ปันทิตาติ อาทะโคอปาราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิ เชตวาคิรังเชตวาปาริคังอินทคิรัง โอหัจจมาเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมาตาสุทันตาสุสุนาคติ อาทะโคอปาราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิ เยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนะเตคามิสันติ อปายาภูมิงปหายามานุสังเทหัง เทวากายังปริปุเรสันติติอาทะโคภะคะวะภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทาสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายาภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอเหงสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานังเอตปรามาเยวาเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหาเอตาระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานังเอตปรามาเยวาเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยถาปิไมหังเอตาระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวากายานัง นามานิกิตายิสามิภิกขเวเทวากายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวากายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมนาสิกาโรธาภาสิสาเมติ เอวัมพันติติโคภิ เตติโคเตภิกขุภะคะวะโตปัจจโสสุงภะคะวะเอตทะโวจะสิโลกามานุกัสสามิยะถาภุมาราหสิตาเยสิตาคิริคาภาราบาหิตัตตาสมาหิตาพุทุสีหาวาสลีนาโลมาหาสัมพิโนโอทาตันตามานาสาสุทาวิปัสสนามานาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวะเนกปิลาวัฏเวตโตอามันตยิสทาสาวะเกศาสเนระเตเทวากายาอภินกตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตปมังกะลุงสุตวะพุทธัสสะศาสนังเตสัมปตุละหุยานะอามานุสานะทัสนังอเปเก สตังมาทักขุงสหัสสังอาทาสตลิงสตังเอเกสหัสสนังอมานุสานามาทักทัสสุงอเปเกนันตมาทักขุงทิสาสัพพพุทธาอาหุงตันจะสัมพังอภิญญายาวาวาคิตวานะจักกุมาตโตอามันตยิสทาสาวะเกสาสเนละเตเทวากายาอภินกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหัง กิตยิสสามิ กิราหิ อนุปุพพโส สัตตสหัสสาวายคา คุมมากัปปิลาวัฏวะอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนมุทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสามีติงวนังชาสหัสสะเหมวตายะขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนมุทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสามีติงวนังสาตาคีลาติสหัสสายะขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโนมุทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสามีติงวนังอิเจเตโสลาสสหัสสายะขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนมุทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสามีติงวนังเวสามิตาปัญจสตายะขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนมุทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสามีติงวนังกุมพิโรราชาคาหิโกเวปุลสะนิเวสนังพิญโยนางสัตตสหัสสังยะขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชคาหิโกโสปะขะสามีติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทัตตลัทโทปสาสติคันทัพพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะหะโวอินทานามาภะหะพระอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนมุทัมมานะอภิกามุงภิกขุนังสามีติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปาสาสติกุมพัฒนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะหะโวอินทานามาภะหะพระอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนมุทัมมานะอภิกามุงภิกขุนังสามีติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะหะโวอินทานามาภะหะพระอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโนมุทัมมานาอภิกามุภิกขุนังสามิติงวนังอุตตรันจะทิสังราชากุเวโรตปาสาสติยัคขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะหะโวอินทานามาภะหะพระอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโนมุทัมมานาอภิกามุภิกขุนังสามิติงวนังปุริมาทิสังทัตตลัทโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตตรังทิสังจาตารโรเตมหาราชาสัมมันตาจตุโรทิสาทัพทันละมานาอาสังสุวเนกัปปิลาวัฏเวเตสังมายามิโนทาสาอากุวันจานิกาสัทธามายากุเดนทุเวเดนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามาเชโทจะกิโนคันทูนิคันทุจะปานาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตสุโตจะมาตาริจิตเสโนจะคันทัพโพนารานา โลราชาชโนสัพโพอากุปัจจสิโขเจวะจิมพารุสุริยวัชสะเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุภิโมธรรมานะภิกมุงภิกขุนางสามีติงวนังอาถาคูนาภัสสานาคาเวสาลาสหตัชกะกัมภารสตลาอากุปายาคาสหยติภิยามุนาทัตตลัทธาจะอากุนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะขะสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขูเวหายสเตวนะมัชฌปตาจิต จิตราสุปนาอิติเตสะนามังอภายันตทานาคะราชานามาสิสุปันนโตเขมามากาสิพุทโธ พุทโธ สันนาหาหิวาจาหิอุปวหายันตา นาคาสุปนาสารนามะกังสุ พุทธังชิตาวชิรหัตเทนะ สมุทังอสุราชิตาภาตโรวาสวัสเสเต อิทิมันโตยัสสสิโนการากัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวขนาสาเวปจิติสุจิติจะปหานาปหาราโทนมูจีสหสหสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกาสันนายหิตวาภริงเสนังราหุพัทธามุปะขมุงสามายโยธานิพันตันทันเตภิกขุนังสามิติงวนังอโปจะเทวาจะ อโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสัสสะสหเมตตากรุณากายิกากรุณากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสสิเรหัสทากายาสเพนานาตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวานะวันโตยัสสสิโนมทามนาอภิกมุงภิกขุนังสามีติงวานังเวทุจะเทวาสหริจะอสมาจะทุเวยามาจันทัสสุปนิสาเทวาจันทามากุปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยามากุปุรคิตานักขตานิปุรคิตวาอากุมันทัลละวาหกาวาสุนังวาสโวเสโทสักโกปาขปุรินทโททัสสิเดหะสถากายาสเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยัสสสิโนมุทามานาอภิกมุงภิกขุนังสามิติงวานังอาถาคูสหภูเทวาชาลามากิสิคาลิวาอาริทกาจะโลชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจะอตุตาจะอเนชกาสุเรยลุจิลาอาคูอาคูวาสเนสิโนทัสสิเดหะสถากายาสเพนานาตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนมุทามานาอภิกามุงภิกขุนังสามีติงวานางสามานา มหาสามานามานุสา มนุสุตตมากิฏฐาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอาถาคูหารายโยเทวา เยจาโลหิโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอากูเทวายาสัสสิโนทัสสิเดหัสถากายาสเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนมุทามานาอภิกามุงภิกขุนังสามีติงวานังสุกาการุมหาอารุณาอากูเวคานาสาสหโอทาตะคยหาปะโมขาอากูเทวาวิจักขณาสถามตาหาราคชา มิสกาจายสัสสิโนธนายังอาคาปาชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสสิเรหัสถากายาสเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยัสสสิโนมุทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานังเคมิยาจุสิจายามากันทกาจายสัสสิโนสัมพิตการามเชฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมาลาติโนอาคูอาถาคูปาลานิมิตาทัสสิเรหัสถากายาสเพนานาตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยัสสสิโนมุทามานาอภิกมุงภิกขุนังสามิติงวานังสเถเตเทวานิกายาสเพนานาตวานิโน นามันวายนะอาขันชุงเยจเนสัทิสาสหปวุทาชาติมัคคีรัง โอคาตินะมานาสวังทักขิโมขตารังนาคัง จันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปารมาโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมาโรติโสจะโสปาขสมิติงมานังสหสัพพมาโรกานัง มหาพมาพิติทัติอุปปันโนชุติ มันโต พิสมากายโย ยสัสสิโส ทัสเสทะอิสระ อาคุปัจเจกวัสวัตติโน เตสัญจามัชโตอาคาหาริโตปาริวาริโต เตจะสัมเพอภินเกเตสินเทเวเก สัพพมะเกมาราเสนาอภิกามิ ปนาสากนาหสามันทิยังเอถะคณถาพนาถาราเคนะพันธมัตุโวสามันตา ปริวาเรถามาวุมุจิตถโกจินะ อิติตถามหาเสโนกนาหเสนาอเปสยิปานินาตาระมหัจจะสารังกตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโขธนายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุปัทวัตติ สังกุโทอาสยังวเสตัญจะสัมพังอภิญญายะวาวกิตวานาจกุมาตโตอามันตยิสทาสาวเกสาสเนละเตมาลาเสนะอภินกันตาเตวิชนาถภิกขโว เตจะอัตตปมังกลุงสุตวาพุทธสะศาสนังวีตาราเคหิปกามุง เนสังโลมัมปิอินชยุงสพเพวิชิตสังคามาพยาติตา ยสัสสิโนโมทันติ สหภูเตหิสาวากาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปรากร นะโมเมพุทธเตชะสารตนะตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายาปาราเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะตะตุโรกาคัมภีรักขกาสมุทธาภูตุงคังคาจะพรหมชัยสัพพมะชยประสิทธิภวันตุเต ชยชยธารณีธารณีอุทัติอุทัทีนาทีนาทีชยชยคคนระตนรานิสัยนิลายสายเสนนะเมรุราช พลนาราชีชยชยคัมภีรสมพีนาเคนทานาปีศาจภูตการีชยชยทุนิมิตาโรคีคีชยชยสิงคีสุธาธานามุขชาชยชยวรุณมุขสาตาชยชยจัมภปาทินาคะกุระคันโทชยชยคัจคนนะตุรงสุการะภุชงสีหพยคติปาชยชยวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุนะสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธารณีตาเรนสัทธาสุชยาชยชยธารณีสตินสัทธาชยชยมังกรารัญญาภวัตเคชยชยวรุณยเคชยชยรักขเสสุรภุชเตชาชยชยพมะเมน ทัคนาชยชยราชาธิราชชัยชยชยปะทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมะหุมเหสุสุโรหะโรหะรินเทวาชยชยพรหมาสุรักโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปโกจันทิมาราวี อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวะรุโนปิจะอัตถิกะอัตขิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทาตารัฐโกอัฏฐาราสะมหาเทวสิทธิตาปัสสะ ภาษาอาทโยอิสิโนสาวากาสัพพะชยราโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโรจะชยกัง เอเตนะชยเตเชนะชยโสทิภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคารังชโยปิพุทธสาสิริมาโตอายังมารัสสะ จะปาปิมาโตปาราชโย อุโคสยามโพธิมันเทปะโมทิตาชยะตถาภมะคณามเหสิโนชโยปิ พุทธัสสะสิริมาโตอายังมารัสสะจะปาปิมาโตปาราชโย อุโคสยามโพธิมันเทปะโมทิตาชยะตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิ พุทธัสสะสิริมาโตอายังมารัสสะจะปาปิมาโตปาราชโย อุโคสยามโพธิมันเทปะโมทิตาชยะตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารัสสะจะปาปิมาโตปาราชโย อุโคสยามโพธิมันเทปะโมทิตาชยตถาสุปันนคานามเหสิโนชโยปิ พุทธัสสะสิริมาโตอายังมารัสสะจะปาปิมาโตปาราชโย อุโคสยามโพธิมันเทปะโมทิตาชยตถานาคคานามเหสิโนชโยปิ พุทธัสสะสิริมาโตอายังมารัสสะจะปาปิมาโตปาราชโย อุโคสยามโพธิมันเทปะโมทิตาชยตถาสัพพมะคานามเหสิโนทายันโตโพธิยามุเลสกายานังนันทิวัฒโนเอวังตาวังวิชโยโหเหชยสุชยมังคาเรอาปาราชิตาบาลังเกสิเสปาทาวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคารังสุปภารังสุโหทิตังสุขโนสุมุโหโตจัสุริหังพระมาจาริสุปทักขินังกายกรรมวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินังปทักขินานิกตวานาราพันตันเตปทักขิเนเตอัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสพเพหิยาติภิสุนันตุพลโตเยเทวาอาสมิงธานีอธิคาตาทิคายุกาสทาหนตุสุขิตาหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินาสาสนังยากาจิปัฏฐานาเตสังสัพเพปุปูเรนตุมโนละลัทธายุตตการเรปวัสสันตุวัสสังวสาวราหากาโรคาจุปัฏฐวะเตสังนิวาเรนตุจะสัมปทากายาสุขังจิตตะสุขังอาราหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามาสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสัมมายังภควาสาวัตถิยัง วิหารติเชตวะเนอนากับปินทิกัสสะ อาราเมตาละโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุมภควาเอตทโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวะอาจิคติเทสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวะอาจิคติ เทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติ วิภาชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมะอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวะอาจิคติเทสิติปัญญาเปติ ปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพธรรมาอนัตตติอิธามาวโวจะภควะอัตตมานาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามาก ย่อมไม่มีสำหรับเรา Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate muni. มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ Sabbe saṅkhārā aniccā. สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป Sabbe saṅkhārā dukkhā. สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป Sabbe dhammā anattā. สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา Adhuvaṃ jīvitaṃ. ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน Dhuvaṃ maraṇaṃ. ความตายเป็นของยั่งยืน Avassaṃ mayā maritabbaṃ. อันเราจะพึงตายเป็นแท้ Maraṇapariyosānaṃ me jīvitaṃ. ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ Jīvitaṃ me aniyataṃ. ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง Maraṇaṃ me niyataṃ. ความตายของเราเป็นของเที่ยง Vata ควรที่จะสังเวช Ayaṃ kāyo aciraṃ. ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน Apetaviññāṇo. ครั้นปราศจากวิญญาณ Chuḍḍho. อันเขาทิ้งเสียแล้ว Adhisessati. จักนอนทับ Paṭhaviṃ. ซึ่งแผ่นดิน Kaliṅgaraṃ iva. ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน Niratthaṃ. หาประโยชน์มิได้ Aniccā vata saṅkhārā. สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ Uppādavayadhammino. มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา Uppajjitvā nirujjhanti. ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป Tesaṃ vūpasamo sukho. ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง Sabbe sattā maranti ca. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ Mariṃsu ca marissare. ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย Tathevāhaṃ marissāmi. เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน Natthi me ettha saṃsayo. ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ Yaṅkiñci kusalaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe aññātikā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe sampattīnaṃ samijjhantu vo.
บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. บทสวดปัตติทานคาถา Yā devatā santi vihāravāsinī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi, pāṇino buddhasāsane, sammā dhāraṃ pavecchanto, kāle devo pavassatu. Vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ, samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ, niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno, pajaṃ rakkhantu sabbadā. บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi, sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu, sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. บทสวดสุมังคลคาถา Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sotthī hontu nirantaraṃ. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ